โดน สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านครับผมผมช่อง พี ยู ที ฟิชชิ่ง ครับผมวันนี้มาตกปลา หมายธรรมชาติครับผม เป็นหน้าประตูน้ำครับแม่หนุ่ยเขาเรียกกันว่าอะไรนะ
ไอ้ ร้อยไร่แม่ลาเจดีย์หัก
ร้อยไร่แม่แม่ลาเจดีย์หัก เนี่ย
อืมเขาเรียกร้อยไร่บอกประตูน้ำร้อยไร่
ตามดูครับวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าได้ปลานิลหลายตัวแล้วครับผม ตามดูนะครับ
แม่อย่าเข้ากล้องเอ้า ต้องเอาโทรศัพท์เก่าๆมามาเปิดวิดีโอ เป็นกล้องวิดีโอ หน้าพอเขาจะอยู่ ลึกไหมเนี่ยอยากลง อยู่นี่ชื่อที่อย่างเทพเนี่ย ยังอยู่อยู่ไหม ถามว่าถามก็รอเรากลับบ้านเลยป่ะ
อืม สวย เฮ้ย ดูวิ่ง ดูวิ่ง
เอาวิดีโอเอาวิดีโออยู่เว้ย เอ้ยโชว์หน่อยเว้ยยกโชว์หน่อย ยกโชว์อ่า โชว์หน่อย น้อยน้อยอย่าบังหน้ากล้องน้อยอย่าบังหน้ากล้อง
ตัวเลยมั้ย กินสองตัวเลย
อะ
กินตัวเบ็ดสองตัว
อ่า
นี่ครับได้มาอีกตัวนึงครับใช้สวย สามารถตัวเบ็ดปลาก็กิน
ปลามันกินหรือน้ำมันไหลทุ่นกูจมวะ
ปลากิน แล้วก็ตัวใหญ่กินโดด
คันมันยาวไหมป่ะ
ไอ้เหี้ยใหม่มึงเล่นอะไร
โอ้
อาบอกให้มึงลงน้ำ
ก็
บอกว่าน้ำมันตื้นเชื่อกูไหมล่ะ
เอามึงลงกูลงเลยเนี่ย โอ้นกสวยยังแม่นก
นกขมิ้น
นก ฮะ
หลอด
เนี่ย สวยยัง ยังได้นกหงหยกมาเลี้ยงเลย เพาะพันธุ์ขาย
เอาปลากิน
ฮะ อยากใจอยากได้เพาะพันธุ์ขาย ไม่ขายได้ เลี้ยงมาสักคู่นะที่ตรงเมีย ได้อยู่แล้ว สวยใช้สวย อืมกูมานั่งตรงนี้เฮงๆจังวะเฮงปังๆกันจังนะ
ตัวเบ็ดอยู่ นี่ครับอีกตัวนึงครับ
อือหือ
โดโด
เป็นไงใหม่ ไง
ไม่เข้าแถเหอะ
กูบอกให้มึงหว่านแห แหก็มี
ก็ไม่ทันแล้วนะ
หายกูนั่งนี่กูสบายกว่าอีก
ซื้อแห่อัน
เอาว่ะเอาว่ะ
ว้าวว้าวว้าว
เอาว่ะเอาว่ะ
ไม่อยู่
ไปย่อย มันหลอกตอนเหยื่อมึงเลยดิ
อืม หันไปอีกทีนึงคุณหายหา
เก็บเลยโลก
คืนแล้วอ่ะ
เอายก
จะเดินอยู่ไหมน่ะ
โย
ตกต่อดีกว่าออดแอดออดแอด
เอ้ยฝนก็มา
ปล่อยมันเถอะหมาก็มา แต่มันดูของไม่ได้แล้ว
นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับ
ก็คือจม แสดงว่าลึกตรงนี้
ก็น่าทองก็ต้องลึกอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวไหม ไอ้สัตว์
ไม่ทัน แรงมากเร็วมาก ฝนขึ้นมาแล้วครับนะนะ แม่ว่าตกไหม
รู้เหมือนกัน
เอาไม่รอด
ไม่ร้อนไม่ต้องกลัวเรามีลม
หนาวสิ ลมมันแค่นี้จะพออยู่กันนะสองคนอ่ะ
อ๋อมีอัน
ลมมันมาอย่างนี้แม่ก็หันหัวสู้ลมดิปลากิน
โอ้ยไหนอะเบ็ดกูพูดกู
ไม่รู้ แต่ปลากินแปลกๆดูดวุดวุด
โอ้ย
ปลาล่ะ
กูยังไม่ไปแล้วอะ ลมมันแรง หวานจริงไหม ตรงนะ
ยังเหลือข้อเดียว ลมก็แรง
อืม
นี่ครับตัวนึงครับไซส์สวยครับ
เมื่อวานเหมือนเมื่อวานเลยไม่น้อย
ไปมิกบาร์ เมื่อวานนี้แม่ไปตกไม่กินเหรอ
ฮะ
เมื่อวานนี้ไม่ได้ตกนี่เหรอ
หนัก
ได้ไหม
หนักตกแป๊บเดียว
ไม่มันน่า ไม่รู้ว่ามีปลานิลเนี่ย แต่หนูไม่เอาแว่นมาส่องดูดิไม่รู้เลยใช่ไหม บานมากตอนที่มาที่แรกอ่ะตัวใหญ่ๆไม่อยู่หน้าตัว โด ตัวหนัดน่อง แรง จมจมไม่อยู่ ดูดลงติดไม่อยู่
แม่นั่งหน้าจะอ้วก อีกนิดเอารถ
โดน
ใช่เหรอ
กูมองไม่เห็นทุน เฮ้ยป๋าเล่นหน้าท่อ ไอ้ไหมเอาแหหวานหน้าท่อเร็ว ป๋าเล่นน้ำหน้าท่อแล้ว เออ
นี่ครับนะนะไซส์เนี้ยเยอะมากเลยครับผม
ไอ้กิฟ ไอ้กิฟมึงนี่ไม่กลัวจริงๆนึกไหมกิฟ เอ้ยมันก็ลึกนะลงไปเรื่อยลึก
เอ็มไม่เอาเสื้อผ้ามามึงหนาวตายมึงขับ
เออไอ้เออไม่เป็นไรมีเสื้อผ้าแม่อย่าให้มันเปลี่ยน
นั่งรถกลับ ไม่เป็น
เฮ้ยลึกเหมือนกันนี่หว่า
เลิกโดลึกไม่เท่าไหร่หรอก น้ำดูดแล้วมั้ง
ไอ้กิฟลุกขึ้นมาเถอะลูกมึงลงไปให้เปียกแท้ๆเนาะ
แม่น้ำกินแล้ว ฝนแรงมากเลยครับนะนะ ปลาเงียบเลยครับผม ฝนหยุดเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ
นี่
ลุยต่อครับ ใช้สวย ดูตัวดีป่ะหน่อย ครับตัวหนึ่ง ฝนหยุด จะหยุดหรือเปล่าไม่รู้
หันเบ็ดไหนล่ะ
ขอยืมเบ็ดหน่อยนะหน่อย
มาหนึ่ง
ไม่มันตกอยู่
พี่ใหม่เขาตกอยู่
เบ็ดหลังรถอ่ะข้างหลังอ่ะ
เอาไปเลย
อ๋อ นี่เอามาตีทางนี้เนี่ย
ม้วนพระม้วนพายอะไรอย่างเงี้ย ม้วนเจ๊
หุบเบ็ดนะไอหุบไปนั่นนะ
เฮ้ย โอ้โหไม่ทัน
เดี๋ยวกูเอาช้อนกุ้งมาตกเบ็ดเป็นไงวะ
เอ้ยขยงครับผม เอ้ยทำอะไรทำไมเราไม่โดนปลานิลเลยวะแม่
ดูปลาอะไรขึ้นความทอดนะ
กว่าฝนจะหยุด รอสักแทบมืด
สลบเลย
อืมโดน
เฮ้ยทุ่นมันลึกขนาดนั้นเลยล่ะ ตรงนั้นอะ
มันเป็นแอ่งลงไปอะ อ้าว มึงจะมาฮอตอยู่อะไรข้างๆกูเนี่ย มึงดูสองแม่ลูกเลยเงียบแล้วเนี่ย เราหมดโปรอ่ะแม่ โปรโมชั่นหมดแล้ว
เกาะสายนั่น
ไม่ก่อ
อืม
นั่นแหละ
อ้าว
อันนี้หนักกว่าโป้ยใหม่
อย่างนี้ต่อยกันดีกว่าตีอย่างเงี้ย
ตกเบ็ดอะไรลูก
หน้าดิน
ใช้อะไรตกไปข้างในสิ ใช้อะไรเกาะ ไอ้เหี้ยถ้ามันกินนี่ก็ แสดงว่ามันอดอยากอ่ะ
อ้าวเฮ้ยหมานี่คนเดียวเฮ้ย
เกาะหลังต่างหาก
เกี่ยวหลังด้วยปลาฟาวขึ้นมาดูดิ ปลาฟาวดู ก่อหลังครับ โอ้น่าเกลียดใหม่
เฮียดีก็ไม่ได้ไหมล่ะเออ ดีไม่เกาะไอ้สวายมันมา
ขนมปัง แม่เอา คันหลบดีๆดิ
เอาหมด
ขึ้นตรงไหน ไหนลองตกร่วง
อืม
เดียว
ปลาขยงครับ
โอ้จังเลยแทนปลาอะไรวะน้องปลาขึ้นมา ตรงนู้นอ่ะ
ปลาขึ้นมา
พุกดูเบ็ดด้วยพุก เดี๋ยวเบ็ดลงน้ำ
โอ้โห
เขียว
ไม่รู้เลยว่ะ
อืมแต่ได้นี่นะ
นี่ครับอันนี้นะครับ
เหมือนเบ็ดมันน่ะ
เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านแล้วครับนะนะ เย็นแล้วครับฝนหยุด แป๊บเพิ่งหยุดหยุดก็เย็นแล้วครับ เริ่มตกอีกแล้ว เก็บของกันนะแม่
โอ้ปลาขึ้นไปเลย
อืมเย็นแล้วด้วย ดียังพอได้อยู่ ปลาครับนะนะ ปลาได้วันนี้ครับผม พอได้ตัวอยู่ครับ ติดแม่ ได้ตัวอยู่ครับ สองคนแล้วนะนะ
ขึ้นได้ไหมอ่ะหรือ
กลับแล้วครับผมนะนะ เย็นแล้วครับผมฝนก็ตกแล้วครับผม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม กลับแล้วครับผม สวัสดีครับ